สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เหมือนเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับมีรถสวยๆจากทางร้านนะครับมานำเสนอกันนะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับปี 2016 Isuzu mu-x 1.9 คันนี้นะครับโฉมปี 2016 นะครับได้รถ 7 ที่นั่งเอาใจคนรักครอบครัวกันไปเลยนะครับ ตัวบอดี้รถคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ บอดี้เดิมทั้งคันเลยนะครับรายละเอียดด้านหน้านะครับโฉมปี 2016 ของเขาก็จะมาพร้อมโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ super daylight นะครับเป็น LED นะครับไฟสปอตไลท์นะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับ รายละเอียดของคันนี้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับสวยพร้อมใช้งานนะครับ เพิ่งจะเข้ามา ใหม่ด้วยนะครับมีเข้ามาเพียงแค่คันเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบทักรีบทายโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะฮะเป็นล้อแม็กแท้จากโรงงานนะครับคันนี้ได้ดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้ลูกค้าได้ยางใหม่ปี 2019 นะครับ นี่นะครับยางใหม่ปี 2019 ไปใช้งานกันเลยนะครับไม่ต้องไปลงทุนเปลี่ยนยางเลยนะครับใช้งานไปยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับกระจกเป็นกระจกพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับเป็นตัว Smart Entry สามารถเปิดปิดรถได้ด้วยที่ไม่ต้องไขกุญแจนะครับ นี่นะครับราวบันไดนะครับเป็นราวบันไดคู่ตัวจากโรงงานนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะครับโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะครับด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกล้องถอยนะครับ นี่นะครับมาพร้อมกล้องถอยนะครับ รายละเอียดสวยงามนะครับน่าใช้นะครับคันนี้ นี่นะครับสีขาวมุกแบบนี้นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเข้ามาใหม่เพิ่งลงเทรลเลอร์มายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะมีการปรับสภาพรถนะครับ checklist ให้ลูกค้าทุกจุดนะครับอันนี้ผม real time ให้ดูก่อนสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพราะลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะเลยสำหรับ Isuzu mu-x นะครับวันนี้เข้ามาแล้วนะฮะเราไปดูภายในกันนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับตกแต่งไปด้วยคอนโซลสีเทาดำนะฮะ นี่นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เบาะคนขับเลยนะครับ เบาะคนขับนะครับ พับ นะครับปรับไฟฟ้าได้นะครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับ ก็รองรับกับสรีระของเรานะครับขับสบายไม่ปวดหลังนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับควบคุมระบบ CD เครื่องเล่นปรับโหมดได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับคันนี้ถุงลมนิรภัยเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับขับสะดวกสบายนะครับขับในเมืองก็ง่ายนะครับไม่ปวดขานะครับขับง่ายทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะ มาพร้อมระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับผมคันนี้มาพร้อมจอ DVD นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ และคันนี้ยังมาพร้อมจอกลางด้วยนะครับระบบ ความบันเทิงครบครันเลยเอาใจลูกเด็กเล็กแดงนะครับชอบดูการ์ตูนชอบดูซีรีส์นะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดก็ entertainment ได้ในรถเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมที่ Isuzu mu-X มีให้กับลูกค้านะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ลำโพงเป็นของ Kenwood นะครับผม นี่นะครับ รอบคันนะครับเป็นชุดของ Kenwood รอบคันเลยนะครับ แล้วตัว ห้องผู้โดยสารนะครับก็กว้างนั่งสบายนะครับ มีไฟนะครับส่องสว่างที่เพจขึ้นลงด้วยนะครับเวลาเปิดประตูนะครับเป็นโลโก้ของ mu-X นะครับสีฟ้านะครับสีน้ำเงินนะครับ สวยงามครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้ ใครพลาดไม่ได้เลยนะครับลูกค้าที่ดูก่อน สามารถโอนจองล็อกรถสิทธิ์กันไว้ได้นะครับ ทางบริษัทการันตีนะครับย้ำไม่ถูกใจรถรถไม่ถูกใจตามที่ต้องการนะครับสามารถเปลี่ยนคันหรือขอมัดจำคืนได้เลยนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านสามารถคืนมัดจำ 100% นะครับทางเรากล้ายืนยันการันตีสินค้าทุกคันเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับรายละเอียดโดยรวมของคันนี้นะครับเป็นรถที่สมบูรณ์แบบนะครับน่าใช้งานนะครับคันนี้ย้ำนะครับ Isuzu mu-X ปี 2016 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 นะครับราคา 750,000 บาทเท่านั้นเองนะครับย้ำนะครับราคา 750,000 บาทเท่านั้นเอง สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยงามมากๆเลยนะฮะ รายละเอียดตัวบอดี้รถต้องย้ำนะครับว่าเป็นของเดิมทั้งคันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราตามมาดูที่ห้องเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับปี 2016 นะครับโดยรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับเหมือนห้องเครื่องที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ตัวบอดี้เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์แท้จากโรงงานนะครับมาร์กสีจากโรงงานรอยมาร์กนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับชุดคานหน้าเป็นคานหน้าเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับหัวน็อตไม่มีการถอดไม่มีสนิมนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีชนหน้ามาอย่างแน่นอนและไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของเพจนะครับหมุดเพจยังเป็นเพจเดิมนะครับจากโรงงานแท้เลยนะครับ นี่นะครับรายละเอียด โดยรวมแล้วคันนี้สมบูรณ์แบบ 100% เหมาะกับการใช้งานนะครับแล้วก็ราคาประหยัดอยู่ที่ 750,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับตัวบอดี้รถรวมไปถึงเครื่องยนต์นะครับรายละเอียดทุกคันเดิมทั้งคันเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ท้ายนี้ทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับลูกค้าสนใจโทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 ต้นเพชรยนต์นะครับ ย้ำนะครับ 095-0566926 นะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยจ้าคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ รีบโทรเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ รถครอบครัวแบบนี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ